ครับสวัสดีครับก็บอลเด็กสตอรี่ครับวันนี้เป็น
ครับผมสวัสดีครับครับ
EP ที่เราห่างเหินไปนานแล้วเรากลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้เรามาอยู่กับโค้ชอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในเครือข่ายบอลเด็กอุตรดิตถ์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมครับครับผมโค้ชต้อนะครับเป็นโค้ชของทีมมะนาวนะครับนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับกลุ่ม <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ฝากเนื้อฝากตัวหรอกเนาะเราเจอกันมานานแล้วนะฮะครับผม
ครับ ใช่แล้วเหมือน เริ่มต้นมาด้วยกันดีกว่าเริ่มต้นมาด้วยกันงั้นนี่ผมถามก่อนเลยอาจารย์ต้อของด่านนาขาม
เริ่มต้นมาด้วยกัน ครับ
FC เนี่ยจุดเริ่มต้นคืออะไร
จุดเริ่มต้นเหรอครับจุดเริ่มต้นของผมเนี่ยก็เกิดจากเด็กนี่แหละฮะ
ครับ
เด็กในชุมชนนะฮะ เด็กในชุมชนเนี่ย เดินมาบอกผมในชุมชนเนี่ยเขาก็จะมีกีฬากลุ่มของเขานะฮะซึ่งในปีก่อนๆเนี่ย
ครับ
พวกเขาเนี่ยมีรางวัลกันแต่ปีนั้นเนี่ย
อืมไม่มี
4-5 ปีถัดมาเนี่ยไม่มี
ไม่ได้
แล้วเขาก็เลยแบบมาร้องไห้แล้วก็แบบมาปรึกษาเพราะว่าที่ร้านของผมเนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมเด็กๆอยู่แล้วนะฮะเขาก็เลยขอคำแนะนำว่าเอ๊ะเราควรจะทำยังไง
ครับ
ที่อาจจะมีฝีมือในการพัฒนาตัวเองขึ้นไปเพื่อแข่งขันฟุตบอลให้สนุกขึ้นนะฮะแน่นอนว่าบอล6 ถึง 12เนี่ย
ครับ
เน้นถึงความสนุกไว้ก่อนครับ หลังจากสนุกเนี่ยมันจะเกิดพัฒนาการเกิดขึ้น
อันนี้คือเด็ก
ในแนวคิด
เด็กมาขอในกีฬาสีใช่ไหม
เด็กไปแพ้ในกีฬาสี
ในกีฬาสีของโรงเรียน
แล้ว ใช่กีฬาสีของโรงเรียนแล้วคราวนี้ก็แบบ
ครับ
เริ่มรู้สึกว่าอยากจะปรึกษาใครสักคนที่ คอยแนะนำให้เขาเนี่ยเล่นฟุตบอลได้ดีขึ้นนะครับซึ่งในส่วนตัวเราตอนนั้นเราก็เป็นคนที่เล่นฟุตบอลอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็น่าจะเป็นช่วงบั้นปลายของเราแล้วเราก็เลยคิดว่า บางทีเนี่ยเราอาจจะมีความรู้อะไรในด้านฟุตบอลบ้างนิดหน่อยเนี่ยเอาไปเสริมให้เด็กบ้างก็ดี
คิดกันมาก่อน
ในใจผมเนี่ยผมอยากทำมานานแล้วแต่ว่า ไม่รู้จะเริ่มยังไง
อืม
ก็เลยมีโครงการของบอลเด็กอีกนี่แหละที่เป็นตัวชักจูงเยาวชนของผมเนี่ยเข้าไป
ครับ
ก่อให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมา
ครับก็เลยสร้างขึ้นมาแต่ว่าชื่อด่านนาขามนี่คือมีมานานแล้วด่านนาขาม FC เนี่ย
ถูกต้องครับ ชื่อด่านนาขามมีมานานแล้วแต่ว่าก็ห่างหายไปด้วย ก็ด้วยช่วงเวลา
ครับ
ช่วงผลัดเปลี่ยนของคนที่ทำเนาะ
อืม
นะครับประมาณนั้น
แล้วโลโก้ผมเห็นแอบเห็นโลโก้
โลโก้
อาจารย์คิดอะไรยังไงเป็น
ที่จริงอะผมก็พยายามหาสัญลักษณ์อะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับมะนาวขาม
ครับ
ซึ่งมะนาวขามเนี่ยก็จะเป็น สัญลักษณ์ของเขาก็คือรถไฟเพราะว่าจริงๆเนี่ยชื่อบ้านด่านเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายตำบลแต่ว่าสิ่งที่เขาเรียกเนี่ยก็คือบ้านด่านรถไฟในสมัยก่อนเนาะครับ
อ่าคือชุมชนที่มีรถไฟวิ่งผ่าน อ่า ครับ โอ้ อ่าอ่าอ่า
ก็จะเป็นบ้านด่านที่มีสถานีรถไฟผ่าน
อ่า ครับ
อะไรประมาณนั้น
ก็เลยใช้สัญลักษณ์รถไฟ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ผมแอบได้ยินหลายๆคนชมมาบอกว่ามันคลาสสิก
ครับ ครับใช่เน้น
<laughs> มันใช้หัวรถจักรเก่าเข้ามาแล้วก็สีมันดูแบบ
แขกถูกต้องใช่ใช่ ใช่ครับ
มันดูความคลาสสิกของมันอยู่อะไรเงี้
ครับครับครับ
ยโลโก้น่ารักนะคราวนี้ผม หลายๆคนหลายๆโค้ชก็จะมองของวัดด่านนาขามก็คือค่อยๆมาเรื่อยๆหมายถึงไม่ค่อยมาสนุกกับเกมกับอะไรเงี้ยอยากถามสไตล์อาจารย์สไตล์ของด่านนาขามเนี่ยอาจารย์ตั้งใจคืออะไร
ครับ สไตล์ด่านนาขามจริงๆเนี่ย เรา เริ่มตั้งแต่แรกเลยดีกว่า
ครับ
ว่าถ้าเกิดฐานไม่แน่นเนี่ยผมว่ายังไงมันไปต่อไม่ได้
อ่า
ครับเพราะฉะนั้นฐานของฟุตบอลเนี่ยที่สำคัญที่สุด ผมว่าไม่ใช่เอานักฟุตบอลเข้ามาเตะเลย
อืม
ในความคิดส่วนตัวนะ
ครับครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเอานักฟุตบอลมาเตะเลยเนี่ยก็มีหลากหลายกีฬาอย่างเช่นลอนนี่โอซิแรน
อืม
เขาไม่ได้ชอบ
สนุกเลย
สนุกมาก่อนใช่ไหมจริงๆผมชอบในเรื่องของการขับรถ
อ่า อ่า
แต่ถ้าเกิดเรา เอาความชอบของเขาจริงๆนะ ผมเชื่อว่าเด็กจะทำได้ดี
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นพื้นฐานสำหรับด่านนาขามใน2ปีนี้
ครับ
นั่นคือเรียกความชอบของเด็กขึ้นมาก่อนเพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ทำความชอบเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีเวทีให้เด็กได้แสดงเนี่ย
อืม
มันก็ ทีมมันอาจจะไม่ไปได้อาจจะไม่ไปได้ไกล ผมว่าอย่างนั้น
ก็คืออาจารย์ก็พยายามจะปูพื้นฐาน
ถูกต้องครับปูพื้นฐานก่อน
เน้น basic ก่อนแล้วเน้นให้เด็กสนุก
ใช่ครับ โอ้ปีแรกเนี่ยให้เด็กสนุกอย่างเดียวเลยพื้นฐานเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่หรอกครับประมาณนั้นเราจะสังเกตได้ว่าความพัฒนาของระดับนาขามคือความชื่นชอบ
อ่า อ่า ครับ อืม
ทุกวันนี้เราจะสังเกตได้ว่าเฮ้ยบรรดาเนี่ย จากที่ไปรถเดียวเนี่ยกลับกลายเป็นว่า 4-5 รถ
เริ่มสองกันสามกันสี่กัน
รวมถึงผู้ปกครองที่
เริ่มมีส่วนร่วมมากิ่ขึ้น
เร มมีส่วนร่วมมากขึ้นถูกต้องครับถูกต้องครับนั่นแหละฮะนั่นคือสิ่งที่เป็นแผนของบรรดาใน
ครับ อืม
ปีหรือ2ปีแรกครับผม
ครับอันนี้ผมแอบถามอ่ะตรงๆเลยก็คือแต่นาขามส่วนใหญ่เราไปอ่ะตรงใครแพ้ก็ส่วนใหญ่
ครับ ครับ
แพ้ก็ส่วนใหญ่ตกรอบแรกอาจจะที่อาจจะลุ้นๆรอบแปดหรือเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมัน
แน่นอน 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 ใช่ครับใช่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 
อันนี้มีผลอะไรกับพวกเราไหมมีผลอะไรกับอาจารย์กับเด็กไหม
ผมเคยถามเด็กนะว่าการแพ้เหล่านี้ รู้สึกยังไงบ้าง
อืม
เด็กก็บอกว่าไม่เป็นไร แมตช์หน้าเราก็เอาใหม่ได้
ครับ เออ
แสดงว่านั่นคือความชื่นชอบของเขา ครับพอความชื่นชอบมันมีเนี่ย
ครับ
นี่แหละสิ่งที่เราจะใส่ไปก็คือความพัฒนาของเด็กนั่นก็คือเทคนิคต่างๆหรือว่า รูปแบบการเล่นต่างๆมันสามารถไปได้
เหมือนเขาชอบแล้วคราวนี้มันเหมือนกับมาถูกทางละ
ถูกต้อง ต้องครับถูกต้อง
มาตามที่เราต้องการละคราวนี้เราก็ใส่เริ่มใส่เข้าไป
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ถูกต้อง
เอา
จากที่เด็กเนี่ย ใน ในการที่จะเล่นเนี่ยบางทีเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ชื่นชอบนะ ก็จะมีอยู่
เออ
ซึ่งเด็กในส่วนเนี้ยก็จะมาในตอนที่เขาเล่นทีมละอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เด็กที่ชื่นชอบเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้มาสอนเบสิกอะไรกับเขา
ผมเคยซ้อมเช้าอยู่วัน เด็กมานั่งรอตั้งแต่ตี 5
โอ้โห
ผมนัด7 โมง
คืออยากมา
ถูกต้องครับ
พอยิ่งนัดปุ๊บยิ่งมาเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นเขาจะได้เรื่อง mindset แล้วก็วินัย
ครับ
นะฮะซึ่งโอ้โหผมชื่นชอบมากเลย ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ได้นะ
เออ
มันจะส่งผลต่อวินัยถ้าเกิดเขาไปอยู่ในทีมใหญ่หรือว่า พัฒนาได้แล้วเนี่ยไปสู่
ครับ
ใน step ต่อไปเนี่ยเขาจะเป็นนักเตะที่ดีได้ผมคิดว่าอย่างนั้น
อ่ะคราวนี้เด็กเด็กเขาไม่ได้คิดอะไรที่จริงอันนี้เรื่องเด็กเนี่ยผมเพิ่งเจอมาเลยล่าสุด
นะฮะ ครับครับ
ของผมก็ตกรอบ8ทีมเหมือนกันไปถึงรอบอาจะ8ทีมก่อนที่จะเข้าไปสู่ตกรอบเดียวกับอาจารย์แหละ
ครับ ครับครับ
ผมมันยัง hurt อยู่เลยแบบผมเสียดายมันนิดเดียวเองอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเด็กน่าจะ
ครับ ครับ
hurt ไปกับเราไหม
ครับ
ผมก็เลยตั้งสติตัวเองแล้วจะเดินไปปลอบใจเด็ก
ครับ
พอไปถึงอาจารย์รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เด็กเล่นกันเอ๊ะพี่แจ๊คมาเล่นด้วยกัน เดี๋ยว เรายังเสียใจอยู่เลยเมื่อกี้ยังรู้สึก
ครับ
hurt อยู่เลยแต่ทำไมเด็กไม่ได้คิดอะไรแสดงว่าเอ้ยเขาก็ไม่ได้สนใจผลแพ้ชนะอะไรมากเท่าไหร่เพราะ
ครับ ครับครับ ถูกต้องถูกต้อง
เขาขอแค่ได้ลงได้เล่นได้สนุก
ใช่ขอแค่ได้เล่นใช่
แป๊บเดียวเขาก็ลืมละต่อให้ได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์หรือชนะหรือแพ้เขาก็ไม่สนใจผมว่าเด็กเด็กน่าจะไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้
ใช่ครับ ครับ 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 ไม่ได้คิดเยอะครับผมว่านะเพราะว่า
เออ ใช่ใช่อาจจะ ครับ
แมตช์มันมีทุกเดือนอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
อ่าใช่ใช่ มันมีเวทีให้ได้ลอง
มันมีเวทีได้ลองทุกเดือน
อ่ะเด็กไม่มีปัญหาแล้วคราวนี้โค้ชกับกองเชียร์นะ
ครับ พูดกับกองเชียร์เหรอ
มีอะไรไหมที่แบบเฮ้ยแพ้อยู่ตลอดเลยเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่าส่วนตัวผมไม่มี
เออครับ
ครับเพราะว่าไม่งั้นผมโอ้โหคงไม่ส่งทุกรอบขนาดนี้หรอกนะ
เพราะเราตั้งเรียกว่าตั้งเป้าหมายไว้อยู่แล้วว่าเราต้องการแบบไหนแต่กองเชียร์นะครับ
ตั้งเป้าหมาย ใช่ ใช่ถูกต้องครับ กองเชียร์เหรอครับกองเชียร์เนี่ยส่วนใหญ่ของผมเขาจะเข้าใจว่า
อืม
ผมเนี่ย สร้างทีมมาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนอธิบายเขาแล้วแล้วเขา
ถูกต้อง
get ไปกับเรา
ถูกต้อง
อืม
พัฒนาการของเด็ก
ครับ
แน่นอนไอ้รุ่นเล็กโหเพิ่งไปแพ้มา8-0
เออถ้าเป็นที่อื่นคงใส่ไม่เอาละผมไม่เอาไม่เล่นละอะไรใช่ไหมเออ
โอ้โหไม่เอาละไม่เอาละใช่ใช่แต่ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจาก 80 เป็น
ให้น้อยลง
50 40 แสดงว่าพัฒนาการเด็กๆเนี่ย
อ่า ใช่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 
เพิ่มขึ้นเดินไปถามน้องๆที่เป็นคนเตะ
ครับ
ว่ารู้สึกยังไง 80 ก็ยังบอกว่าสนุกอยู่เลย
อืม
แสดงว่าอุ๊ยแสดงว่าความชื่นชอบเนี่ยไปเกิดกับเขาละ
ใช่ใช่ใช่เราสนุกกับเกมฟุตบอลแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกรรมวิธีการคิดเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะฮะเขาจะต้องไปฝึกฝนตัวเองว่าเอ๊ะเราจะมีวิธียังไงนะทำให้พัฒนาการเราดีขึ้นจากที่เราแพ้เยอะจะไปแพ้น้อยน้อยลงน้อยลงถึงขั้นเสมอชนะบ้างแพ้บ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญและจะสอนนักเตะไปในตัวบางที
ครับ
ถ้านักเตะเนี่ยกระหายในชัยชนะ หนึ่งอย่างเลยคือเขาจะแพ้ไม่เป็น
ใช่ใช่
พอเขาแพ้ไม่เป็น เกิดความเครียดนะผมว่านะ
จริงๆจริงๆผมอันนี้ผมอาจจะเขาเรียกอะไรนะเอาประสบการณ์มาร่วมแชร์ก็ได้ของห้วยก้างผมอะผมใช้คำว่าแพ้ให้ชิน
อย่าง ครับครับ ครับ
แพ้ให้ไม่รู้จะแพ้ยังไงอีกแล้ว
ครับครับ
คือมันแพ้หมดทุกประตูแล้วอะยิงเป็น10
อ่า
20 0ก็โดนมาแล้ว
ครับครับ
จนถึงวันหนึ่งอะมันเหมือนอิ่มตัวกับการแพ้
ใช่
แล้วมันจะดีดตัวขึ้นมาแล้วค่อยๆเสมอ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ค่อยๆชนะ แล้วเอาผมถามนอกเลยอันหนึ่งผมสังเกตหลายทีแล้วดาร์บี้แมตช์ ด่านนาขามเราเนี่ย เวลาที่มันเจอห้วยกั้งทำไมด่านนาขามมันมี passion อะไร แปลกๆผมเห็นหลายทีละ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมว่านะในทีมผมเนี่ยสภาพจิตใจนี่แหละ
เออ เออ
สภาพจิตใจนะฮะ
ครับ
สภาพจิตใจเขายังไม่นิ่ง
แต่พอเจอห้วยกั้งปุ๊บกูสู้ตาย
ใช่ใช่
ผมเห็นหลายทีแล้วพอเจอห้วยกั้งแล้วแบบมันวิ่งใส่กันแบบเฮ้ยเล่นด่านเล่นโคตรดีเลยอะไร
ด้วยความสนิทด้วยความอะไรต่างๆเด็กรู้จักกันหมดด้วยอะไรใช่ใช่นะฮะ
อ่า ใช่เป็นเพื่อนกันด้วยอะไรอย่างงี้ แล้วก็จับฉลากชอบเจอกันด้วย
ชอบเจอกันด้วย
ผมก็ไม่แน่ใจว่าจับที่ไหนห้วยกั้งด่านนาขามอยู่สายเดียวกันอยู่เป็นประจำเลยอะไรเงี้ย
ครับ ครับครับครับนะฮะ
อ่ะคราวนี้แล้วเป้าหมายปลายทางของอาจารย์ที่คิดว่าสุดท้ายที่เห็นธงไกลๆเลยของด่านนาขามนั้นตั้งธงไว้ยังไงครับ
ครับ จริงๆเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกๆทีม อยากจะให้เด็กๆเนี่ย ไปถึงในจุดที่สูงสุดสักคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมอย่างอาจารย์ก็น่าจะคิดอย่างนั้นถูกไหม
ใช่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  ขอให้ประสบความสำเร็จหรือก้าวไปสู่ในเส้นทางอาชีพสักคนเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกน้องโอเค
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็จะสะท้อนกลับมาว่าเฮ้ย ในชุมชนเราเนี่ย ก็มีเด็กที่ประสบความสำเร็จไปและเด็กคนนั้นแหละที่จะย้อนกลับมา สอนลูกน้อง
ใช่
เราแสดงให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่ทำไปมันมีประโยชน์ต่อเด็กๆกิจกรรมเหล่านี้ช่วยอย่างไร ก็เริ่มมี องค์กรหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็เริ่มเข้ามาเล็งเห็นแล้วว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมีประโยชน์ต่อเด็กนะ
ครับ
มีประโยชน์ต่อชุมชนนะก็เลย เริ่มพัฒนาการดีขึ้นดีขึ้น
พอเราคุยกันสนุกแล้วเราก็เหมือนแอบถอดบทเรียนกันมาก็คือว่า
ครับ
สิ่งที่ทีมเล็กๆหรือว่าเงี้ยจะประสบความสำเร็จอะส่วนใหญ่แล้วตัวชี้วัดไม่ได้ไปตกอยู่ที่ key man ก็คือมีคนคนหนึ่งที่ลุกอาสาขึ้นมาทำ
ใช่
เพราะว่าเท่าที่ไปสังเกตดูคือถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ย
ครับ
คุณครูเนี่ยมันก็ทำเหมือนมีหน้าที่
มีหน้าที่ครับ
แล้วก็เวลาออกพาเด็กออกไปมันก็จะเกิดปัญหาต้องขออนุญาตต้องนู่นต้องรับผิดชอบชีวิตเขาอะไรคือมันเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นโค้ชที่เป็นอย่างพวกเราเนี่ยมันก็จะง่ายหน่อยที่เราจัดการแต่ว่าก็จะเหนื่อยหน่อย
อ๋อ ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่ <laughs> ความเหนื่อยในชีวิตก็เพิ่มเป็นสองเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ ใช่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 แล้วก็มันก็จะโดนคำถามจากครอบครัวแล้วทำไปทำไมวะ
<laughs> ครับ ครับครับ
มีไหมอาจารย์มีไหม
อย่าไปว่าครอบครัวเลยตัวเราเองก็เหมือนกันแหละ
อาจารย์มีไหมปัญหาแฟนถามครอบครัวถาม
<laughs> เอา
ทำไปทำไมวะอะไรเงี้ยหรือได้อะไร
มันต้องมีอยู่แล้วมันต้องมีอยู่แล้วครับ
ใช่ จะแชร์ได้ไหมอาจารย์เผื่อเป็น
อ่า
ประโยชน์กับท่านอื่น
คือถ้าเกิดเราทำคนเดียวเราได้ผลประโยชน์คนเดียวแต่ถ้าเกิดเราทำกับกลุ่ม
ครับ
ทุกคนได้หมด
อืม
ถูกไหม
ครับ
เด็กๆได้สุขภาพที่ดี
อืม
นะฮะ
ครับ
ตัวเรา ก็มีความ proud นะในสิ่งที่เด็กๆเหล่านั้นได้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือ
ครับ
เด็กเหล่านี้จะสังเกตได้ว่าเด็กของบ้านผมเนี่ย ใน gen เนี้ยไม่ว่าแค่เรื่องฟุตบอล
ครับ
เขาจะเริ่มมี mindset ที่ดีขึ้น เฮ้ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากเรื่องฟุตบอลนะผมว่านะเพราะว่าถ้าเกิดคุณมี
ครับ
mindset ที่ดีเนี่ย หนึ่งคือสังคมน่าอยู่ บางทีเนี่ยเราอย่าไปมองแค่เรื่องฟุตบอล
ใช่ใช่ใช่มันอาจจะไม่ใช่
ถ้าเด็กมี mindset ดีทุกอย่างดีหมดเลยนะ
กับคู่ชีวิตมีปัญหาไหม
ก
ตอนถามเนี่ย
็ไม่เตะเพราะว่าเราก็ใช้กิจกรรมแบบนี้ มันก็ไม่ได้นอกลู่นอกทางหรือว่าอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ
ผมมาโดนเยอะ
มันเป็นสิ่งที่ดี
แรกๆเนี่ยผมโดนประจำเลยทำไปทำไมเนี่ยเพื่ออะไรเพราะก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เอาลูกมาเตะไง
นะฮะ <laughs>
ผมทำกับเด็กคนอื่นไง
ครับ ครับครับ
จนบางทีลูกถามว่าอะไรอะไรก็นักฟุตบอลอะไร
ส่วนไม่
พี่ฟุตบอล
ส่วนใหญ่เนี่ย ทางพ่อแม่ผมอ่ะจะถามว่า
เออ
แล้ว เอางบประมาณมาจากไหน
เออทำแล้วได้อะไร
ทำแล้วได้อะไรอะไร
จะโดนคำถามนี้ประจำเลย
ครับ
มันก็จะมีคำถามแหละไอ้ได้มาแล้วเข้ากระเป๋าตัวเองเปล่า
ครับ ใช่ใช่ใช่
หากินกับเด็กไหม <laughs> ผมเจอมาตั้งแต่ปีแรกๆจนพอเราพิสูจน์แล้วเห็นว่าเราทำจริงนะเด็กได้จริงแล้วเราสิ่งที่เราทำมันเป็นประโยชน์กับสังคมจริงๆเนี่ยพอเขาไว้ใจอย่างเงี้ยมันเหมือนกับผู้ที่เขาจะมาสนับสนุนเราเขาก็จะสบายใจที่จะให้เรา
ครับครับ ครับครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ผมว่ามันก็เป็น pattern ที่มันต้องมาแบบนั้นแหละ
ครับ
งั้นขอประเด็นนี้ขอเป็นประเด็นเนี้ยบอลเด็กดีอาจารย์
โอเค ครับ
นอกจากขนาดเราเห็นพื้นเพพื้นฐานทั้งหมดละคราวนี้
ครับ
หลังจากที่อาจารย์เข้ามาอยู่ในโครงการหรือว่ารายการของบอลเด็ก
ครับ
อาจารย์เห็นอะไรบ้างหรือว่ามันเป็นยังไงในความรู้สึกของอาจารย์บ้าง
จริงๆอ่ะผมว่ารายการเนี้ย เหมาะมากสำหรับ
ครับ
beginner มือใหม่ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยคือ ผมแพ้น้อยลงอย่างบางคนเนี่ยวันนั้นโดนกรรมการติดเพราะว่า ทุ่มแล้วยกขาอะไรอย่างเงี้ย ผมกลับมาเห็นในสนามเนี่ย เขาแอบมาทุ่มคนเดียว
เขามาฝึก
มาฝึกคนเดียว
เพราะเขาพลาดจุดนั้นไป
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
ครับ
ครับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ย เด็กเหล่านี้สนใจที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ
2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกือบ2 ปีแล้วเนี่ย อาจารย์มองเห็นอะไรยังไงบ้าง
โอ้ดีสิเพราะว่าถ้าเกิดผมถ้าเทียบกับผมเนี่ยผมแทบจะเป็นทีมท้ายๆตารางเลยนะเพราะฉะนั้นเมื่อท้ายๆตารางเนี่ยเขาได้เจอคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่า
อืม อ่า
นั่นแหละคือครูของเขาแล้วล่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าโอ้คนนั้นเลี้ยงหลบ เด็กกลับไปคิด
เออ
ว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรที่
ไปสู้เขา
จะไปสู้กับเขา
เออ
เป้าหมายของ บอลเด็กอุตรดิตถ์เนี่ยผมว่านะสิ่งสำคัญคือมิตรภาพแห่งชัยชนะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้ว ผมว่าไม่ใช่เฉพาะเด็กนะ เป็นโค้ชทุกทีมครับที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกันวันนั้นผมเห็นบรรยากาศแล้วมันค่อนข้างดี
ครับ
โค้ชแต่ละทีมเนี่ยให้คำแนะนำเด็ก
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีซึ่ง มีอยู่แมตช์หนึ่งที่ กรรมการเนี่ยก็มาร่วมออกความคิดเห็นกันด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกฝ่าย
อืม
มาระดมความคิดเห็นได้
ครับ
ฟุตบอลเราเนี่ยก็จะก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็พัฒนาการของเด็กอย่าไปมองแค่ว่าเด็กเนี่ยจะต้องพัฒนาแค่ฝีมืออย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้น สภาพจิตใจ ของนักเตะด้วยที่จะต้องพัฒนาไปนะฮะถึงแม้ คุณเนี่ยเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าคุณเนี่ยปิดกั้นตัวเองแค่นั้น คุณก็อาจจะไม่ได้ไปสู่ในจุดสูงสุดก็ได้ ต่างจากคนที่ เปิดรับอยู่ตลอดเวลา นี่แหละครับสิ่งที่เราจะต้องสร้างเด็กๆก็คือ เราจะต้องสร้างเด็กๆที่เปิดรับอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าผมเชื่อว่าสมองมันไปได้ไกลกว่า
อาจารย์ เชิญชวนทีมที่แบบกำลังจะขึ้นมาเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อกี้มันรายการนี้มันเป็นเหมาะกับทีมเล็กๆเนาะเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเงี้ย
ใช่ เป็นรายการที่เหมาะกับทีมที่เป็น beginner เพราะฉะนั้น ทีมที่ยังแบบคิดว่าลังเลว่าเอ๊ะเราจะส่งดีไหมนะจริงๆเนี่ยมันผมว่านะในส่วนตัวเนี่ย บางคนเนี่ยที่อยากจะส่งเนี่ยก็ยังมีมุมมองที่คิดว่า ส่งไปแล้วเนี่ย
จะสู้เขาได้ไหมแพ้ไปแล้วมันจะไปต่ออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดจะสู้เขาได้ไหมจะแพ้เละหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับเพราะว่าเด็กเนี่ย สามารถพัฒนาได้ตลอดเวลาอยู่แล้วยิ่งถ้าเรา
ครับ
ยิ่งคิดนานเนี่ยผมเปรียบเทียบให้ฟังอย่างหนึ่งอย่างเช่น เด็ก กับเรื่องนม
ครับ
ถ้าเกิด คุณยิ่ง ให้เด็กกินนมช้าเท่าไหร่ พัฒนาการเขาก็จะช้าลงเรื่อยๆใช่ถูกต้อง
ตาม เพื่อนในรุ่นเดียวกันไม่ทัน
ถูกต้องถูกต้องครับเพราะฉะนั้น เริ่มเลยดีกว่า
ตอนนี้มันเป็นโอกาส
ถูกต้องเป็นโอกาส
มันเป็นโอกาสที่จังหวัดเราเล็กๆเนี่ยแล้วมีรายการแบบเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่
มันเหมือนกับทุกคนมาเถอะมาร่วมกันแล้วก็พัฒนาไปด้วยกัน
ใช่ ใช่ใช่
เราจะได้เติบโตไปพร้อมๆกัน
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องนะฮะจะเห็นได้ว่าตอนนี้ทีมเนี่ย
นี่คือสิ่งที่เราต้องการ ใช่
จากที่เมื่อก่อนมันมีการแพ้ชนะกันขาดขึ้นแต่ปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มใกล้เคียงกันหมดแล้วนี่คือสิ่งสำคัญผมว่านี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยฮะ
ใกล้เคียงกันหมดแล้ว ใช่ใช่ ตอนรายการที่ผ่านมาก็คือรอบแรกๆสูสีหมดเลย
สูสีกันหมดเลย
คือพัดกันแพ้พัดกันชนะให้กับทุกทีมอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในรายการ
ใช่ใช่ใช่แสดงว่าคุณภาพของเราเนี่ยเริ่มมีมากขึ้น
ใกล้เคียงกันแล้ว ผมโค้ชเดียวครับห้วยก้าง FC ครับ
โคต้อครับด่านนาขาม FC ครับผมครับ
เป็นแฟนบอลทีมสโมสรอะไรครับ
อ๋อผมเชลซีครับ
สีแดงครับ
เป็นไงบ้างครับผลงานครับ นักเตะที่เป็นแรงบันดาลใจ
พอสโคครับ
ผมโค้ชมาการเลดี้นะครับ
นักเตะในไทยครับ
ถ้าเป็นแรงบันดาลใจจริงผมชอบกะทีทองสุกแก้ว
บ้านเรา
บ้านเราเลยพี่ดำแล้วก็พี่ซิโก้
พี่ดุลลาส
ชัดเจนตรงตำแหน่ง
ตรงตำแหน่ง
ตรงตำแหน่ง กีฬาอื่นที่ไม่ใช่ฟุตบอลครับแล้วเล่นได้ดีครับ
ท้าดวลเขาได้ปิงปอง
อ๋อหมากรุก
ฟุตบอลแพ้กับปิงปองแพ้หมากรุกแพ้ครับอันไหนรู้สึกเฟลกว่ากันครับ
ผมว่าไอ้ส่วนตัวนะก็ส่วนตัวคือมันแพ้แล้วคือมันเราต้องรับผิดชอบไงเพราะเราคนเดียวเลยแพ้แค่แพ้ถ้าฟุตบอลยังโทษเพื่อนได้บ้าง
เราเล่นคนเดียว
ในลักษณะเดียวกันนั่นก็คือมันเป็นกีฬาคนเดียวกับกีฬาเป็นทีมนะฮะเพราะฉะนั้นกีฬาที่เป็นทีมเนี่ยอย่างเช่นฟุตบอลเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของสปิริตเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วครับนี่นะ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึก มีความสุขที่ น้องๆทำได้
เด็กเนี่ยยังเปิดรับอยู่ตลอดเวลาอยากให้เราเนี่ยไปเพิ่มทักษะแล้วก็เพิ่มพัฒนาการของเขาเรื่อยๆ
เป็นตัวเชื่อมอ่ะ สังเกตเวลาห้วยก้างไปที่ไหนเนี่ยทุกทีมจะเอ้ยมาแล้วห้วยก้างมาแล้ว <laughs> คือพร้อมจะโดดลงรถไปเล่นกับทุกทีมอะไรเงี้ยโดยที่มันไม่ได้สนใจเรื่องการแข่งขันด้วยซ้ำพอเราแพ้เราเป็นห่วงว่าเด็กจะซึมจะเศร้าจะอะไรไหมไม่ฮะ
ครับ
<laughs> กูยังโดดเล่นไอ้อะไรนะทำมารีนเล่นเฮ้โค้ชเล่นด้วยกันอยู่เลยคือเราเห็นว่าเอ้ยมันคือความสนุกความสุขใสๆซื่อๆของเด็กห้วยก้างที่แบบมันเป็นสไตล์นี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันยังคงอยู่นั่นคือสิ่งที่เรารู้สึก happy และชอบมัน
เป็นไงครับ feedback ณตอนนี้ สำหรับพ่อแม่เอาแบบ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะที่ผมว่านะเพราะว่าแน่นอนว่าโอ้โหทุกสนามเนี่ยเราไปเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยก็เจอกันทุกทีมกันอยู่ละถูกไหมซึ่งถ้าเกิดได้คุยกัน มันจะส่งผลให้กลุ่มของเราเนี่ย
บรรยากาศทุกอย่าง
บรรยากาศทุกอย่างแล้วก็ ระดับของพวกเราเนี่ยอาจจะยกขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ
หลังๆมาเนี่ยผู้ปกครองช่วยเยอะมากหมายถึงว่าเขาหนึ่งรับส่งให้คอยดูแลอาหารการกินแม้กระทั่งผมเป็นฝ่ายจัดด้วยเนาะการวอร์มการ
ครับ ครับ ครับครับ
มาหาจนถึงสนามเนี่ยเหมือนพามาส่งอ่ะ
ครับ
มาส่งเราปุ๊บเราก็รับไม้ต่อแล้วเป็นโค้ชให้ต่ออะไรเงี้ยจบเสร็จปุ๊บผมก็ส่งผู้ปกครองต่อ
ครับ
ก็กลายรู้สึกว่าตอนนี้พ่อแม่เริ่มให้ความสำคัญกับลูก
สำหรับโค้ชสองคนฟุตบอลให้อะไรกับเด็ก
ไหวพริบปฏิภาณสิ่งเหล่านี้ สามารถนำไปปรับใช้ในเรื่องของการอื่นได้
การใช้ชีวิตการคิดการวางแผนการแก้ปัญหาซึ่งในกระบวนการของฟุตบอลนะบางทีมันก็แอบแทรกไอ้เรื่องเหล่านี้เข้าไปตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าเรามีโปรเจกต์ค้นหาโค้ชหน้าใหม่ในชุมชน โค้ชต้อโค้ชเดี่ยวคิดเห็นไงครับ
จริงๆผมเป็นนักเตะอย่างเดียวผมไม่คิดว่าจะเป็นโค้ชเลยสักวันหนึ่งแต่ เมื่อภาระอะไรต่างๆเนี่ย ในวงการฟุตบอลเนี่ยมันจะต้องรันต่อไป เราก็จะต้องรับหน้าที่เหล่านั้นไม่ใช่เฉพาะเด็กที่พัฒนาตัวเราเองก็ต้องพัฒนาไปด้วย
คือเห็นเด็กแล้วอยากทำทีมเฮ้ยพวกเรามีต้นแบบหลายๆคนนะมีวิธีการหลายวิธีการนะคุณสามารถที่จะหยิบยกเอาไปได้สไตล์การต่อผมลุงเล็กหรือว่าพี่เหมาหรือว่าใครเงี้ยหลายๆคนที่เป็นโค้ชกันอยู่เนี่ยก็อาจจะมีทริคเล็กๆน้อยๆที่แบบ
ครับ
ไปทำให้คุณเชื่อมั่นและมั่นใจและลุกขึ้นมาแล้วก็มาลุยไปด้วยกันหรือว่าอันนี้น่าสนใจครับโอเคครับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เนาะได้เรียนรู้กับทีมด่านนาขาม FC นะครับจากที่มาที่ไปเป้าหมายธงของเขาที่เขาตั้งไว้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นสิ่งที่สามารถเอาไปเขาเรียกเอาไปคิดเอาไปแลกเปลี่ยนหรือเอาไปปรับใช้กับทีมตัวเองเนาะบางอย่างก็บางทีมที่อาจจะฟังของมันแล้วรู้สึกเตือนสติแล้วเนาะว่าเป็นแบบนี้เราเล่นเพื่อสนุกเพื่อให้เด็กได้พัฒนาอะไรเงี้ยหรือว่ามุมไหนที่ทางนี้เขามีดีเราก็เรียกอะไรเอาไปแชร์เอาไปใช้ได้
เอาไปแชร์
เนาะก็เป็นแบบนี้ครับบอลเด็กสตอรี่ของเราก็จะไปตามหาโค้ชไปดูทีมแต่ละทีมว่าในแต่ละทีมเราเป็นอะไรแบบไหนยังไงเนาะแล้วก็เดี๋ยว โอกาสหน้าหรือ EP ต่อไปจะไปที่ไหนยังไงก็เดี๋ยวติดตามอีกทีครับกับบอลเด็กสตอรี่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ